สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกมไลน์ Gundam Wars กันอีกครั้ง ก็ถือว่าเข้าใกล้ช่วงที่เรารอคอยกันอยู่แล้ว นั่นก็คือเทศกาลคริสต์มาสไปจนถึงส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ที่เกมไลน์ Gundam Wars เนี่ยจะมีกาชาดีๆเข้ามาในตัวเกมนะ และแล้ววันนี้มันก็มีกาชาหนึ่งที่ค่อนข้างจะแปลกๆ แล้วก็น่าสนใจในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าผมจะมาบอกเหตุผลที่ว่าทำไมกาชานั้นที่มานะตอนเนี้ยผมถึงตัดสินใจแล้วว่าจะไม่สุ่มกาชานะครับ มันก็เนื่องมาด้วยจากการที่ผมเคยนำเสนอแนวทางการเล่นของผมในช่วงปลายปีนี้ไปจนถึงปีต่อๆไปนะว่ามันแบ่งออกเป็นแนวทางของผมเนี่ยชัดเจนแล้ว ซึ่งไม่ตรงกับกาชาใหม่ที่เข้ามาเลยนะ เดี๋ยวเราไปย้อนดูกันดีกว่าว่าที่ผมเคยเสนอแนวทางการเล่นของผมไปเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่รูปแบบการเล่นที่ผมได้เคยนำเสนอไปในอดีตนะ ก็คงจะไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมมากมาย ใครสนใจก็ลองไปค้นหาย้อนดูกันเองแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็แนวทางการเล่นเนี่ยก็ไม่ได้เหมาะสมสำหรับคนทุกคน แล้วก็ต้องประยุกต์ใช้งานกันเอง แต่ว่าเท่าที่ผมได้ทดลองใช้งานไปเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีในระดับหนึ่งเลยนะ ก็คือในโหมดต่างๆเนี่ยสามารถเล่นชนะได้แทบจะทุกโหมดเลย แล้วก็ในสนามประลองอันดับถือว่าอยู่ในขั้นที่น่าพอใจได้รับของรางวัลมาเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันดีกว่า ส่วนที่ผมจะเน้นย้ำกันเป็นพิเศษก็คือ ของ mobile suit ยังไม่มีเนี่ย เราอย่ามีตัว 5 ดาวเก่งๆมาก เพราะว่าจะต้องรอกับกาชา mobile suit ยังไม่มี ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันมีกาชาหนึ่งเข้ามาแล้วมันก็จะทำลายคุณสมบัติตรงเนี้ยของคนที่จะเล่นแบบ mobile suit ยังไม่มีไปได้เกือบจะทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ากาชานั้นเป็นยังไง แต่สำหรับคนที่มี mobile suit ที่เน้นว่าเอ้ยมีหลายๆตัวจะใช้คุณสมบัติ skill ความสามารถอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากาชาที่เข้ามาตอนเนี้ยมันพอคุ้มค่าที่จะกดกาชานั้นหรือเปล่านะก็ค่อนข้างจะน่าตัดสินใจแล้วก็น่าลังเลใจพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ากาชาที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่กาชาที่เราพูดถึงกันแล้วนะ ใช้ชื่อว่าเทศกาลกาชาการันตี unit 5 ดาว 11 ตัว กาชาเนี่ยมันทำให้เราลังเลใจมากเลยนะ เพราะว่ามีระยะเวลาในการสุ่มกาชานี้เพียงแค่ 2 วันเท่านั้น ถึงวันที่ 23 ธันวาคมเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นคุณสมบัติที่ดีนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เกมไลน์ Gundam Wars ถ้ากาชาไหนมาระยะเวลาสั้นๆ มักจะเป็นกาชาที่ดีนะ การที่กาชาเนี่ยมีระยะเวลาสั้นมากเนี่ย มันก็เลยทำให้ ลังเลเหมือนกันว่าเอ้ยเป็นกาชาดีหรือเปล่า แต่ว่ามันก็จะติดอย่างหนึ่งนะก็คือกาชาเนี่ยมันดันมาก่อน เทศกาลคริสต์มาสจริงๆเนี่ยก็เลยมันใช่กาชา ที่ดีที่สุดของช่วงนี้หรือเปล่า มันอาจจะมีเทศกาลคริสต์มาสที่จะดีกว่านี้ หรือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องตัดสินใจกันดูนะครับ สำหรับคนที่มีเพชรเยอะๆ แล้วก็ตัดสินใจจะสุ่มกาชานี้ก็ขอให้โชคดีได้ตัวที่ต้องการมานะ เพราะว่าจะได้ตัว 11 ตัวที่เป็นตัวในระดับ 5 ดาวมาเนี่ยมันก็น่าจะทำให้เราได้ตัว 5 ดาวมาค่อนข้างจะเยอะเลย แต่ว่าถ้าใครตัดสินใจที่จะไม่สุ่มกาชาแบบผมเองเนี่ย เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าเพราะอะไรกันบ้าง สำหรับคนมีเพชรน้อยเนี่ย ถ้าตัดสินใจจะคิดสุ่มกาชานี้ก็ต้องคิดให้ดีนะ หรือว่าอาจจะสุ่มไม่ได้กันเลยทีเดียว เพราะว่า กาชานี้ 11 ครั้งต่อเนื่อง ใช้ถึง 320 เม็ด ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นจำนวนเพชรที่ เยอะที่สุดในการสุ่มกาชาของเกมไลน์ Gundam Wars เลยด้วยซ้ำเนี่ย มันใช้เยอะพอสมควรเลย แล้วก็ที่ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมตัดสินใจไม่สุ่มกาชานี้ก็อยากจะให้มองไปที่มุมขวาล่างที่เขียนว่าถือแคมเปญพร้อมกัน สุ่มได้ 3 ครั้งต่อ 1 ผู้ใช้เนี่ย ผมเลยสงสัยว่ามันมีนอกจากอันนี้หรือเปล่าก็คือปกติเนี่ยมันจะมีทั้งฉลากขูดแต้ม re point คูณ 2 พิมพ์เขียวคูณ 2 คูณ 3 หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เท่าที่ผมไปดูก็คือมันไม่มี <laughs> มันมีแค่สุ่มได้ 3 ครั้งต่อ 1 ผู้เล่นแค่นั้นแหละ มันเลยทำให้ผมตัดสินใจยากครับเพราะว่าถ้ามีคุณสมบัติเนี่ย ผมว่ากาชาเนี่ยน่าสนใจขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติอะไรก็ตามรวมไปถึงที่ผมเน้นกันเป็นพิเศษนะผมอยากได้มากกับกาชานี้ก็คือ ควรจะมี pick up เลือกเปอร์เซ็นต์ของตัวที่เราอยากได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เราเล็งตัวที่อยากจะอัปเกรดจาก 5 ดาวเป็น 6 ดาว แล้วก็ใส่ดาวสีม่วงไปได้เนี่ย มันจะได้สุ่มง่ายๆเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่กาชานี้ไม่มีคุณสมบัตินั้นนะครับ แล้วถ้าใครต้องการจะสุ่มแบบขำๆ10 เพชร 8 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะ ไม่สามารถสุ่มแบบน้อยๆได้ต้อง 11 ครั้งต่อเนื่องเท่านั้น แต่ว่าข้อดีของกาชานี้เท่าที่ผมมองเห็นก็คือความเสี่ยงมัน น้อยมากๆเลย เพราะว่าเขารับประกันอยู่แล้วว่าได้ตัว 5 ดาว 11 ตัวแน่นอน แล้วก็เป็น Specific Unit Limited ที่เข้าร่วมในช่วง เดือนกรกฎาคมของปีที่แล้วจนถึง เดือนตุลาคมของปีนี้นะ แต่มันก็ระยะเวลาช่วงมันค่อนข้างจะกว้างพอสมควรเลย แต่ว่าการที่เราได้ตัว 5 ดาวมา 11 ตัวเนี่ย ผมมองว่ามันทำลาย Mobile Suit ยังไม่มีของ คนที่จะกดเนี่ยไปแทบจะทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ สำหรับถ้าจะมองกาชานี้ว่าเหมาะสำหรับ ผู้เล่นใหม่หรือเปล่าผมมองว่ามันก็ ยังก้ำกึ่งนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราสุ่มได้ตัวไหนมาบ้าง ถ้าได้ตัวคุณสมบัติดีๆมา 11 ตัวมันก็ใช้งานได้ ดีแน่นอน แต่ว่า ถ้าใครจะไปเล่น Mobile Suit ยังไม่มีเนี่ย มันก็ถ้าได้ตัวดีๆมา มันก็จะทำลายคุณสมบัติตรงนี้ไปอีกอะมันก็ ก้ำกึ่งเหมือนกันนะเนี่ย มันก็ต้องวัดดวง อย่างตัวผมเองเนี่ยถ้าจะคิดสุ่มกาชาเนี่ยผมก็ต้องลุ้นให้ได้ตัวที่ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแล้วเพราะว่าจะทำลายตัวที่ไม่เก่งที่เราไม่ต้องการออกไปให้หมด แล้วก็ เหลือตัวที่เราต้องการไปใช้กับกาชา Mobile Suit ยังไม่มีเนี่ยมันจะดีตรงเนี้ยถ้าผมทำได้ แต่ผมคิดว่า ผมต้องได้ตัวดีๆออกมา แล้วก็มันก็จะไปลุ้นกับ Mobile Suit ยังไม่มียากนะก็จะเป็นที่ผม วิเคราะห์กาชานี้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการสุ่มกาชาเทศกาลกาชาการันตี unit 5 ดาว 11 ตัวเนี่ย นอกจากจะใช้เพชร 320 เม็ดซึ่งก็ตีประมาณว่า 11 ครั้งต่อเนื่อง 4 ครั้งเนี่ยแต่ว่ามันก็เลยทำให้เราได้ตัว Mobile Suit มาน้อยนะ เพราะว่า 11 ครั้งต่อเนื่องถ้ากด 4 ครั้งมันก็ต้องได้ 44 ตัวนะ แต่คราวเนี้ยเราได้เพียงแค่ 11 ตัวเท่านั้น แล้วก็การสุ่มแต่ละครั้งสามารถสุ่มได้ถึง 3 ครั้งเนี่ยจะได้แต้ม 500 แต้มทุกๆการสุ่ม ผมมองว่าแต้มก็ไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าถ้าสุ่ม 4 ครั้งมันก็ได้ 400 แต้ม อันนี้เพิ่มมานิดหน่อยก็คือ 500 แต้ม ของรางวัลจากจุดรับของรางวัลที่ผมไปดูมานะ ไม่ค่อยจะมีของที่เก็บไว้ใช้ในอนาคตได้เยอะอย่างเช่น แผ่นเกียรติคุณยอดอเนกประสงค์ รหัสปลดล็อกอเนกประสงค์อะไรต่างๆ ที่มันเป็นอเนกประสงค์ไว้ใช้ในอนาคต ก็ไม่ค่อยมีนะเราจะต้องเน้นแลกของกับตัวที่เราสุ่มได้มา 11 ตัวเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้ผมตัดสินใจได้ง่ายขึ้นตรงนี้ด้วยแหละ เพราะว่า ถ้ามีอะไรเก็บสะสมไว้ใช้กับตัวที่ผมจะได้มาในอนาคต หรือว่าเก็บสะสมไว้ ได้นานๆ โดยที่ยังไม่ต้องใช้ก็ได้เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ว่าแล้วการอัดคลิปของผมเนี่ยก็มีปัญหาเล็กน้อยทำให้ผมไม่ได้แนะนำ2กาชาที่เหลืออยู่ นั่นก็คือ Pick Up Unit ที่จะมีตัว ทอกีส2 e d e t War เข้าร่วมด้วย รวมไปถึงกาชาที่ผมได้ทำการกดไปเมื่อครู่นี้ แต่ว่ามีปัญหาไปนะก็คือ New Year เหรียญกาชาเฟสเนี่ย ก็เลยไม่ได้สุ่มให้ดูกัน แต่ว่าผลออกมาก็อย่างที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเลยก็คือผมได้ตัว 4 ดาวตัวใหม่ ที่ผมยังไม่มีแต่ว่ามันก็เป็นตัวเก่าพอสมควรแล้วนะ อย่างตัว New Gundam Psycho Frame มารวมไปถึงได้ตัว 4 ดาวอีก 1 ตัวก็คือ Gundam Barbatos Lupus ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย แต่ก็ยังถือว่าได้ตัวใหม่มานะครับ วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในอนาคตก็หวังว่าเราจะได้กลับมาสุ่มกาชาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบจริงๆกันสักที รวมไปถึงถ้ามีมันยังไม่ดีมากมายก็ไปรอลุ้นกันกับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงกาชาแปลกๆที่เข้ามาในช่วงนี้ให้ฟังกันแบบสบายๆขำๆสนุกๆกันนะครับ ส่งท้ายวันนี้ไปใครสุ่มกาชานั้นไปก็ขอโชคดีแล้วกันนะครับ เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ